สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระราชานุเคราะห์งานบำเพ็ญกุศลครบ 9 ปีวันมรณภาพสมเด็จพระมหาธีราจารย์นิยมฐานิสรมหาเถระอดีตเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารและอุทิศถวายแก่อดีตเจ้าอาวาสทุกรูป สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานสงฆ์ในงานบำเพ็ญกุศลครบ 9 ปีวันมรณภาพสมเด็จพระมหาธีราจารย์นิยมฐานิสรมหาเถระอดีตเจ้าวาดวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารในพระราชานุเคราะห์และอุทิศถวายแก่อดีตเจ้าวาดทุกรูปโดยมีสมเด็จพระพุทธจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวาสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามพระเถระคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีณพระอุโบสถวัดชนะสงครามกรุงเทพมหานครสมเด็จพระมหาธีราจารย์นามเดิมว่านิยมจันทนินทรเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2466 ณ บ้านท่าหิน อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นามบิดาว่าโรง นามมารดาว่าหิม จันทนินทร อุปสมบทเป็นพระภิกษุที่วัดพระญาติการาม ตำบลไผ่ลิง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปี 2487 มีพระเทพวงศาจารย์ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระโบราณคณิสรวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูสาธุกิจการีคม วัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระครูอุทัยคณารักษ์ใหญ่วัดสแกอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระอนุสาวนาจารย์อดีตเคยดำรงตำแหน่งกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางและเจ้าวาดวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารมรณภาพอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันศุกร์ที่ 11 มีนาคม ปี 2554